สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการถอดหัวฟิลเตอร์ก๊อกน้ำนะครับของ Franke รุ่น Planario นะครับหัวก๊อกน้ำรุ่นนี้นะครับก็จะมีหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหลายคนนะครับสงสัยว่าเวลาเราจะถอดออกเนี่ยเราต้องใช้เครื่องมืออะไรนะครับคำตอบก็คือเหรียญนะครับถ้าเรามีเหรียญอยู่นะครับนำมาใช้ถอดได้เลยครับผมสำหรับก๊อกน้ำรุ่นนี้ส่วนวิธีการถอดนะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับที่หัวก๊อกนะครับตรงกึ่งกลางมันจะมีเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับเราใช้เหรียญนะครับผมสอดเข้าไปตรงกลางแล้วหมุนออกแค่นั้นเองครับภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือหัวฟิลเตอร์นะครับเราสามารถถอดเอาฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับไปทำความสะอาดได้นะครับส่วนวิธีการใส่คืนกลับนะครับก็เหมือนกับวิธีการถอดเลยครับเราใส่กลับเข้าไปนะครับแล้วใช้เหรียญนะครับหมุนล็อกเพื่อให้มันแน่นแค่นั้นเองนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนยังไงมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ